อาหารยอดนี้
อ่า
อาหารยอดฮิตของคนสปป.ลาวเมืองลาวเลย กินกันทุกภาคนะ กินกันทุกภาคไม่ว่าจะเป็น ภาคลาวเหนือลาวกลางลาวใต้นะ ส่วนใหญ่ลาวเหนือเขากินกันเยอะเนี่ย
ลาวเหนืออะไรกินหมดนะ
เออคนลาวเหนือเขามีชนเผ่านะแต่ทางวังเวียงนี่ชนเผ่าไม่ค่อยเยอะ
แม่นล่ะ
อันนี้มันจะมีผักอะไรบ้างครับเนี่ย
มีผักนอก
ผักนอก
ผักกูดแดง ผักคาด
ผักคาดอันนี้เอาพูดภาษาลาวเลยอันนี้ภาษาลาวผักลาวเนี่ย
เออผักลาว
ก็เนี่ย ยังอีก สามแล้ว
ผักบัวน้ำ
สี่ สี่เท่านั้น
ผักยาบอง
ห้ายับบ้อง
ผักนอก
หกผักนอกเมื่อกี้เอาแล้วตอนแรกเลย
อันนี้นอก แนก
คนละแบบ
นอกน้อย
หกเจ็ดยังเจ็ด
นอกน้อย
เจ็ดแปดอย่าง
แต่ว่ามันก็มีหลายหลายก็มีอีก
เจ็ดอย่าง
ที่เก็บได้ซ้ำนี้
นี่จะไปเก็บมาเองบ่
แม่นล่ะ
โอ้เก่งจังเลยนี่มีสวนตัวเองหรือว่าสวนเพื่อน
บ่เก็บธรรมศาสตร์
เอาไปเก็บตามรั้ว
ตามห้วยตาม
ตามห้วย
ห้วยตามหัวแคมบ้านแคมนา
อ๋อตามห้วย มีเวลาขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอ้ยแกมีเวลาไปเก็บตามห้วยขนาดนั้นเลยนะเนี่ยเก็บมาขายตอนเช้าๆตลาดวังเวียง โอ้นี่ต้องใช้เวลานานไหมเนี่ยกว่าจะรวบรวมได้ขนาดนี้
โอ้2-3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมงนะ เรามองเห็นปั๊บเรารู้เลยว่าผักนี้กินได้ผักนี้กินไม่ได้
ก็เคยกินดีกินแต่พ่อแต่แม่
โอ้ กินตั้งแต่พ่อแต่แม่แต่น้อยเลย แล้วนี่รวมกันได้น่าจะหลายกิโลนะเนี่ย
โอ้ฮอดอยู่ประมาณ10 กิโล
10 กิโลอันนี้ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
โลหนึ่ง15,000
15,000 30 บาท
แม่น
แม่น30 บาท โลละ30 บาทผักรวมนะ โอ้แกขายโลละ15,000 กีบ นี่ครับ มื้อนี้คิดว่าสิขายได้หมดบ่เนี่ยมื้อนี้
แฮงคือสิบ่หมดดอก
เตี้ยอ๋อเขาดูเวลาน้ำเตี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้ว
8 โมง
8 โมงกว่าอันนี้ปิด10 โมงบ่ ตลาดนี้
แล้วแต่
จะนอกก็ปิดแล้วแสดงว่าโอ้วันนี้แกจะได้ขายไหม
คันบ่มีคนมาเลาะแล้วก็เมื่อ
แล้วถ้าก็เหลือจากนี้เจ้าไปเห็นอย่างอ่ะไปดองได้ปะ
บ่ได้
มันไม่ได้นะผักนี้เนาะ
เอาไปเต็งไว้เต็งใส่น้ำแข็ง
เต็ง อ๋อแล้วก็ขายได้อีกเหรอ แล้วมันจะไม่สดเลยทีนี้
เออมันมาสด
มันจะไม่สดเหมือนวันแรก
แต่ว่ามันก็ยังใช้ได้อยู่
แต่ยังใช้ได้อยู่
ยังงามกว่าเก่า
อยู่อีกได้ประมาณกี่วันนะ
2 วัน
แค่2 วันก็เต็มที่แล้วอ๋อพอหลังจากนั้นก็ไม่ได้แล้ว
มื้อนี้ก็คันขายบ่ได้แล้วก็ทิ้ง
เอาทิมเลย แต่กินคงไม่ไหวมันเยอะเกินไป เรากินจะตัวจะเขียวหมดแล้วใช่ไหม <laughs> แกบอกถ้ากินนี่คือตัวเขียวหมดแล้วแหละ ก็คืออยู่ได้แค่2 วันนะผักแบบนี้นะเนี่ยผักแบบนี้ก็คือวันนี้ถ้าเกิดขายหมดก็โอเค ก็ถือว่า คุ้มทุนนะคุ้มทุนค่าน้ำมัน
เออ
ค่าแรง
มาแต่ไกลๆมาแต่ชนบท
มาจากเมืองไหนอ่ะ
โอ้ เขตอันบ้านชนบทบ้านนอก
เลยจากวังเวียงไปจักเกียร์จากหลัก
ประมาณ20กว่าหลัก
โอ้20กว่าโลมารถยัง
รถ จักร
รถจักรรถจักรอ๋อมันไม่เป็นไรเรา20กว่าโลรถจักรนึกว่าเดินมา <laughs> มีเครื่องทุ่นแรงอยู่มันไม่เหนื่อยเติมแต่น้ำมัน
แต่ขายบ่ได้ก็บ่ได้ใส่น้ำมัน
ก็เออมันไม่ได้ค่าน้ำมันแล้วบัดนี้เฮ็ดจั่งใดน้อสิซอยซื้อไปหยังกินเนาะบัดนี้ จะไปทำอะไรกินเนาะ เอาขอให้ขายได้นาทีสุดท้ายนะ นี่ครับไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ เหมือนแทงหวยอะไรบางทีอะ
เออแทงหวยละเดี๋ยวมีคนมาเหมาอะถ้ามีคนเหมาก็โชคดีถ้าบ่มีคนเหมาก็
เออ เออ แม่นแม่นโดย
เอาไปเก็บ
ทั้งหมดนี่ก็ได้ถ้า10โลนี่ โลละ30ก็300บาทเองอะ10 300เองอะ เห็นปะ ถ้าเงินไทยก็300อะ หมดเนี่ย300นี่ถ้าอยู่เมืองไทยผมซื้อแล้วเนี่ย มันดองไม่ได้นะผักมันไม่ใช่ประเภทดองนะ
บ่ได้
มันเป็นผักสด
ถ้าตัวนี้หั่นได้
ตัวนี้ดองได้
ตัวนี้หั่นได้ เฮาไปลวกไปต้มอะนะต้มแล้วก็ใส่ซองแข็งไว้กินโดนๆก็ได้หรือว่าตากแห้งก็ได้
อ่า อ่า แช่ไว้กินได้ถนอมอาหารไว้กินได้
ตัวอื่นบ่ได้
ตัวอื่นเป็นผักสดคือมันจะเหี่ยวแล้วก็เสียไปมันจะเหี่ยวไปเรื่อยๆเน่าไป โอเคครับคลิปสั้นๆนะฮะยังไงก็ใครมาเที่ยววังเวียงก็มาอุดหนุนกันนะนี่จำไว้เลยร้านเนี่ยอยู่หัวมุมเลย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เป็นผักซุปผักนะฮะ สวัสดีครับ